นี่คือแบรนด์คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าไทยมากับแบรนด์ Dareu วันนี้เฟสมากับรุ่น A98 Pro ตัวนี้เป็น Mechanical ไร้สายแค่สีเนี่ยก็ถือว่าสะใจแสบตากันเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคกับราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่า หากทุกคนพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปรับชมรีวิวเต็มๆกันเลยค่ะ กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้มากับแบรนด์คีย์บอร์ดแบรนด์ใหม่ Darue เนาะในรุ่น A98 Pro จริงๆก็มีอีกหลายรุ่นเลย แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเรามารีวิวตัวนี้เป็นตัวแรกกันก่อนเนาะกล่องถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ยจะมีความคล้ายกับตัวสีคีย์บอร์ดมากๆ ดีไซน์กล่องก็ถือว่าสวยเลย โดยของด้านในที่ให้มานะคะ แน่นอนก็ต้องมีตัวคีย์บอร์ดสวยงามมากๆ พร้อมกับยังมีพลาสติกครอบกันฝุ่นมาให้อีกด้วย และในส่วนด้านล่างกล่องจะมีการ์ดแนะนำสวิตช์นะคะ ตัวนี้เนี่ยแอบเหมือนมี 2 สวิตช์ให้เลือกเนาะก็สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้ อีกทั้งยังมีใบ Quick Guide ให้เราอ่ะสามารถใช้อ่านแบบรวดเร็วง่ายๆ ดูคีย์ลัดต่างๆ แต่ถ้าเกิดใครอยากเน้นอ่านข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ ก็จะมีใบคู่มือมาให้ตามปกตินั่นเอง ของแถมของเรายังไม่จบแค่นี้ยังมีอยู่ในกล่องอีกด้วย โดยกล่องแรกจะเป็นสายการเชื่อมต่อให้มาเป็น USB Type A to Type C เป็นแบบยางนะคะ ความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตร ส่วนอีกหนึ่งกล่องด้านในจะมีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ 2 in 1 พร้อมกับ keycap เสริมให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแบบเต็มๆดีกว่าว่าเจ้า Darue A98 Pro เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างเมื่อเทียบกับหลายๆตัวในตลาดเนาะเริ่มที่ส่วนของ Mechanical Keyboard ตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ 98% มีทั้งหมด 97 ปุ่ม ซึ่งถือว่าไซส์นี้เนี่ยเหมาะกับสายทำงานมากๆนะคะ เพราะว่าน้องไม่เกะกะเท่ากับไซส์แบบ 100% โดยความน่าสนใจของรุ่นนี้ค่ะเขาจะมาพร้อมกับจอที่ไว้แสดงสถานะแบตเตอรี่อีกด้วย ตัวนี้จะขึ้นเป็นเหมือนเปอร์เซ็นต์แบตนะคะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเอ้ยต้องชาร์จแบตตอนไหน หรือว่าตอนนี้แบตคีย์บอร์ดอ่ะมันเต็มอยู่หรือเปล่า โดยในของจริงเนี่ยจะไม่มีไฟกระพริบแบบนี้นะคะ เนื่องจากการถ่ายทำอาจจะมีแสงที่กระพริบไปบ้าง แต่ของจริงเนี่ยไม่มีกระพริบเลยนะทุกคน และความน่าสนใจที่เฟซรู้สึกว่าในตัวนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นเรื่องของสีสัน วันนี้ที่เฟซเอามารีวิวให้ดูจะเป็นตัวสีแดงนะคะ แต่จริงๆเขายังมีสีอื่นให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นตัวสีน้ำเงิน ตัวแบบโทนสีเทาตัดกับสีเหลือง อันนั้นก็จะแบบโอ้สวยไปอีกแบบนึง แต่เอาจริงสีแดงเนี่ยก็ถือว่าเด็ดดวงเอาเรื่อง น้องจะไม่ได้แดงแบบโหแดงจ๋าขนาดนั้นยังมีการตัดสีอื่นๆเพิ่มเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีขาวก็ตาม โดยตัวเคสของเขาเนี่ยจะมีการทำโทนสีเป็นสีแดงเนาะแต่ว่าตรงส่วนด้านล่างจะทำเป็นสีขาวเพื่อให้บอร์ดอ่ะมันดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในด้านของวัสดุแล้วก็งานประกอบค่ะ ตัวนี้เลือกใช้เป็นวัสดุเคสพลาสติก ตรงบริเวณขอบมุมมีการทำแบบโค้งมนมาด้วย งานประกอบก็ถือว่าแน่นหนานะในงบประมาณ 3,500 หากเรามองเจาะ detail ค่ะ เริ่มกันที่ฝั่งด้านซ้าย เขาจะมี toggle ไว้สลับโหมดการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Wireless 2.4 GHz Bluetooth หรือว่าแบบเสียบสายก็ตาม ใครอยากใช้งานโหมดไหนนะคะ สามารถมาเลื่อนสไลด์ตรง toggle switch นี้กันได้ และในส่วนของฝั่งด้านขวาค่ะ เขาจะมีที่เก็บ USB receive อยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ไม่ค่อยได้เห็นในบอร์ดตัวอื่นสักเท่าไหร่ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะตัวนี้ พลิกมาดูบริเวณด้านหลังคีย์บอร์ดค่ะ จะเห็นเลยว่าเขามีสล็อตเอาไว้ให้เรียงสายการเชื่อมต่อได้ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อให้มาอยู่เกือบตรงกลางคีย์บอร์ดด้านในนี้เลย จะเป็นพอร์ต USB Type C ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะซ่อนอยู่ที่ร่องใต้เคสแบบนี้ อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการถอดเปลี่ยนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบให้สายมันหลุดง่ายการเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์มากกว่า ในส่วนของการปรับระดับค่ะ อันนี้เราจะมีให้ปรับเพิ่มได้อีก 2 ขั้นด้วยกัน จะเลือกเป็น 6 องศาหรือว่า 9 องศาสามารถปรับได้ตามข้อมือของเรา แล้วก็ยางกันลื่นแน่นอนว่ามีมาให้ครบทุกจุดนะคะในส่วนของ keycap ค่ะก็จะมีการตกแต่งมาให้เข้ากับโทนสีที่เราเลือกอย่างเฟซเลือกเป็นสีแดง กรอบรอบนอกก็จะมีการตัดสีแดงกับสีขาวมาให้อย่างนี้ พร้อมกับแซมสีน้ำเงินเข้าไปด้วย พอมันมีคู่สี 3 สีนี้มาเนี่ยก็ทำให้บอร์ดมันดูแบบน่ารักมากขึ้นนะ พร้อมกับตรงบริเวณ Space Bar หรือว่าปุ่ม Enter ต่างๆเนี่ยก็จะมีการใส่ลวดลายเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยสำหรับวัสดุของตัว keycap อันนี้ค่ะจะใช้เป็นพลาสติก PBT ทำสีแบบ Double Shot แต่ว่าจะมีบางปุ่มที่ใช้เทคนิคแบบ Dye Sub นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ่มที่ทำพวกกราฟิกเยอะๆอะไรแบบนั้น แล้วก็ในส่วนของตัวอักษรต่างๆ จะมีทั้งฟอนต์ ink เป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็จะมีฟอนต์ไทยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าทาง Gaming Planet เนี่ยเอาเข้ามาก็จะมีฟอนต์ไทยมาให้เสมอ แต่ว่าทั้งตัวอักษรทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยเนี่ยจะไม่มีไฟลอดขึ้นมานะคะ โดยรวมนะทั้งการดีไซน์เคส การดีไซน์ keycap น้องค่อนข้างจะลงตัวมากๆค่ะ ไปวางที่ออฟฟิศหรือว่าโต๊ะทำงานใครก็ตามที่จะ set up คอมเป็นโทนสีแดงหรือว่าสีอื่นๆเนี่ยเข้ากันแน่นอนค่ะ มาดูในโหมดการเชื่อมต่อบ้างสำหรับ A98 Pro ตัวนี้จะรองรับแบบ tri mode เลยไม่ว่าจะเป็นผ่านการเสียบสาย USB Type C Wireless 2.4 GHz ผ่าน USB Receive แล้วก็ Bluetooth 5.1 ในฝั่งของ Bluetooth เพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกันถึง 3 อุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะต่อกับ PC Notebook iPad มือถือ ทีวี อะไรก็ตามที่มีการรองรับ Bluetooth เนี่ย ตัวนี้สามารถเชื่อมได้ โดยทั้ง 3 โหมดนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ Toggle Switch ในการสลับโหมดได้ จากที่ลองใช้งานมาเนี่ยก็ถือว่าการใช้งานเสถียรพอสมควรนะคะ โดยทางทีมงาน FreshZ ได้ลองเอาไปใช้เล่นเกม พิมพ์งานทั่วไป ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แถมแบตเตอรี่ก็ให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมแล้วก็ยังใช้จอ LED เนี้ยในการดูเปอร์เซ็นต์ของแบตได้อีกด้วย และถ้าใครเล็ง Mechanical Keyboard ตัวนี้ไปใช้งานกับฝั่ง Mac OS ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะคะ เขาจะมีฟังก์ชันให้เปลี่ยน Layout ของตัวคีย์บอร์ด แต่ว่าในฝั่งของโปรแกรมเนี่ยอาจจะใช้งานกับ Mac OS ไม่ได้ใช้ได้แค่ Windows อย่างเดียว เรามาดูไฮไลท์ในฝั่งของสวิตช์กันบ้างดีกว่าค่ะ ความน่าสนใจคือทาง Dareu เลือกใช้สวิตช์ของตัวเองเลย วันนี้ที่เฟซเอามารีวิวกันจะเป็นตัว Blue Sky VT เป็น Linear Switch ใช้การกด 1 จังหวะ เริ่มที่การดีไซน์ก่อนเลยตัวสวิตช์มีความดีไซน์แบบใสๆโทนสีฟ้าน่ารักมาก ส่วนในด้านของ feel การกดค่ะ ตัวนี้ใช้น้ำหนักการกดอยู่ที่ 45 กรัม ตัวสวิตช์จุดเด่นเฟซว่ามันอยู่ที่ความลื่นนะ แล้วก็เสียงเนี่ยจะออกไปในโทนที่แบบแหลมนิดนึง ยังไงก็ลองไปฟังเสียงของตัวสวิตช์กับตัวคีย์บอร์ดโดยรวมอันนี้ได้เฟซทำ sound test ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบสวิตช์เดิมๆที่ให้มา เพื่อนๆสามารถ mod เพิ่มเติมได้เพราะตัวนี้เนี่ยมีการรองรับ Hot Swap มาให้ด้วย สามารถใส่สวิตช์ได้ทั้ง 3 pin แล้วก็ 5 pin เลย โดยตัวไฟ RGB เนี่ยจะวางมาแบบ North Facing Switch นะคะ แต่ความน่าสนใจคือตัวเพจของเขาใช้เป็นตัว PC เพจทุกคน แล้วก็มีการตัด flex cut มาให้ด้วยเพราะว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ gasket ถามว่ามันยวบขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ยวบมากนะคะ แต่ก็จะช่วยเรื่องของเสียงประมาณนึง แล้วก็ในด้านของการ mod โฟมค่ะ ตัวนี้มีการ mod มาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นตัวเพจหรือว่าการรองซิลิโคนด้านล่าง แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เฟยรู้สึกว่าถ้าเกิดทำบอร์ดตัวนี้ mod ขึ้นเพิ่มเติมมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ stabilizer มันยังไม่ได้แบบมีความ balance มากนะคะ แล้วก็เสียงไม่ค่อยแน่น แต่ถ้าเกิดใคร mod เพิ่มเนี่ยเสียงดีขึ้นแน่นอนอ่ะเรามาดูต่อกันที่โหมดไฟบ้างดีกว่า ตัวนี้มีไฟ RGB เราสามารถเลือกปรับโหมดได้เลย โดยจะมีมาให้ทั้งหมด 7 โหมดด้วยกันเป็น Full RGB นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากปรับเพิ่มเติมแนะนำให้โหลดโปรแกรมมาใช้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะ โดยตัวโปรแกรมเนี่ยจะรองรับแค่เฉพาะ Windows เท่านั้น สาย Mac OS ไม่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ต้องเสียบสายเท่านั้นถึงจะใช้งานโปรแกรมได้ ใช้ผ่าน wireless ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อควรรู้ จะมีตั้งแต่ตัว Key Mapping นะคะ การเซตค่า macro ต่างๆ การเซตโหมดไฟเพิ่มเติม หรือว่าเปิดโหมดไฟตามจังหวะเสียงเพลงก็ได้ ถ้าเกิดใครอยากใช้คีย์บอร์ดให้คุ้มค่านะคะ ก็โหลดตัวโปรแกรมมาใช้เพิ่มเติมกันได้เลย ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูโหมดไฟกันแบบเต็มๆดีกว่า ตัวนี้โหมดไฟค่อนข้างสวยนะคะ และนี่ก็จะเป็นรีวิวทั้งหมดของเจ้า Darue A98 Pro ค่ะสำหรับราคาของน้องอยู่ที่ 3,590 บาทเท่านั้น แต่ว่าอาจจะมีการบวกเพิ่มหรือว่าลดลงได้แล้วแต่การเลือกสีนะคะ อันนี้ก็เป็นราคาคร่าวๆจากทางร้าน Gaming Planet นะ ในช่วงเดือนหน้าน่าจะมีเข้ามาวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วหากคลิปนี้ลั่นออกไปก่อนก็อดใจรอกันสักนิดนึง เดี๋ยวมีมาให้จับจองกันแน่นอนค่ะ ผ่านร้าน Gaming Planet สำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยรวมไปถึงว่าทาง Darue เนี่ยยังมีคีย์บอร์ดรุ่นอื่นอีกรอติดตามกันได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย